หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำวิธีการเรียนรู้ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลมาเป็นกิจกรรมย่อยในการจัดทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม มีเจ้าของที่ดินสมัครใจเข้าร่วมเรียนรู้ในโครงการ และยินยอมให้ใช้ที่ดินในการดำเนินกิจกรรมเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตที่ลงมือฝึกปฏิบัติจริงร่วมกับครอบครัวพัฒนา เป็นศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดวิธีการและองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบ หมู่บ้าน มีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล จำนวน สี่สิบ แห่ง เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะสามารถขยายผลให้คนในชุมชนได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี นำโดยนางสาว YaDa ภาหอมหวนพัฒนาการอำเภอเมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางเพชราพรบุปผาหอม พัฒนากรตำบลหัวเรือ จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ไปดูกันว่าครบหนึ่งปีหลังจากดำเนินโครงการประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด โดยวันนี้จะพาไปเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาของนายคำหมูนกุลบุตร กำนันตำบลหัวเรือ บ้านหนองยาง หมู่ที่ ห้า อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าร่วมเป็นแกนนำการพัฒนาตามโครงการพัฒนาหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแต่เดิมมีความสนใจในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลมาก่อนแล้ว จึงมีความคาดหวังว่าตนเองจะสามารถเป็นตัวอย่างและพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนบ้านหนองยางในการสร้างความมั่นคงในแหล่งทำกินด้านการเกษตร เลี้ยงสัตว์สู้กับภัยแล้งให้ผืนดินกลับมาอุดมสมบูรณ์ โดยมีการปรับปรุงพื้นที่รองรับฝนธรรมชาติ และการเชื่อมโยงวงจรชีวิตพืชและสัตว์ให้สมดุล โดยได้แบ่งพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่เข้าร่วมโครงการ ออกแบบพื้นที่ตามแบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งแต่มีการขุดปรับพื้นที่โคกหนองนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามโครงการ มีการขุดหนองน้ำ ทำคลองไส้ไก่ทำมาได้ครบหนึ่งปีแล้ว จะเห็นได้ว่ามีน้ำใช้ตลอดปี มีการปลูกพืชผักหลากชนิดทั้งไม้สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินและใต้ดินตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ มีจุดเรียนรู้ เช่น การเลี้ยงกบในกระชัง เลี้ยงปลา เลี้ยงแพะ เลี้ยงกระบือ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ไม้ห้าระดับ และได้ปลูกไม้ผลเศรษฐกิจ ได้แก่ ทุเรียน มะพร้าวน้ำหอมและขนุน ตอนนี้กล้วยที่ปลูกและพืชผักต่างๆมีผลผลิตออกดอกออกผลเป็นอย่างดี กำนันคำหมูนพาพวกเราเดินชม และเล่าให้พวกเราฟังถึงความรู้สึกที่เข้าร่วมโครงการ และนำพื้นที่มาพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ เพราะมองว่าโครงการเป็นประโยชน์ และตนเองก็เป็นกำนันจึงคิดว่าผู้นำควรต้องทำให้เห็นก่อนและมองว่าโครงการนี้จะพัฒนาได้ต้องเริ่มที่ตนเอง เมื่อทำแล้วมีเหลือแบ่งปัน และนำไปขายสร้างรายได้ให้ครอบครัว รวมไปถึงการพัฒนาคนในชุมชนโดยทำเป็นตัวอย่างให้ดู รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้พัฒนาที่ดินให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ซึ่งต่อไปตนคิดว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างองค์ความรู้ที่มีค่าให้กับคนในชุมชน และกล่าวขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้ความรู้
โอเคละ
และให้โอกาสในการดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมการพัฒนาสู่เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา จนสำเร็จเป็นรูปธรรมในครั้งนี้ และพร้อมต้อนรับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ในอนาคต ข้อมูลการติดต่อได้ที่กำนันคำหมูล หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานีได้เลย ในตอนต่อไป สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี จะพาท่านไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แปลงโคกหนองนาโมเดลที่ไหน โปรดติดตามพร้อมให้กำลังใจ กดติดตามข่าวสารได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอุบลราชธานี ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม และรับชมคลิปวิดีโอนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ